าดนัดโคกระเบือพี่น้องทั้งอัน โคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนคร เสาร์วันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 พี่น้อง มื้อนี้ควายก็หลายคือเก่าพี่น้องแต่เก่าวันเสาร์ มันหลายวันอังคารก็หลายคือกันพี่น้องเพราะว่าเริ่มตลาดเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง คนเริ่มหูจักหลายแล้วเขาเจ้าก็เข้ามาเพราะว่ามันได้ขายเด้ เวียดนามมารับซื้อพี่น้องสองพวง ไปเอาควายเขามาก็ได้คันขายบ่แพงก็ได้ขายเลย จักบาทละนั่น
ขายแล้วครับ
เวียดนามเนาะ
พิษณุ
โอ้พิษณุโลกเนาะพิษณุโลกก็มาเด้อพี่น้องทางนี้ ฮอดหมื่นบ่นี่ หมื่นกว่าเนาะไป นี่พี่น้องไม่มีทางพิษณุโลกมีทางอัน หอยเวียดนามไป มารับซื้อพี่น้อง ผู้ใดมีควายเอาเขามาได้ขายให้มันขายถือขายบ่แพงได้ขายได้พี่น้อง แต่ก็วันอังคารควายบ่หลายแต่ว่ามื้อนี้หลายเพราะว่ามันเริ่มได้ขายดีแล้วเขาเจ้าก็ เอาเขามา มีสองมื้อวันเสาร์กับวันอังคารพี่น้อง
ตัวสิคล้องข้อหาง
ขายละไปได้ไงนี่
เอาลูกมันครับ
โอ้ซื้อลูกมัน โอ้ ซื้อแต่ลูกแม่บ่ได้เอา
แม่มันขายเวียดแล้ว
โอ้แม่ขายให้เวียด โอ้แล้วเอาลูกมันแยกลูกออก ขายให้เวียดเจ้าบาทละแม่มันนี่
ผมไม่รู้เด้อผม
โอ้
เวียดมันบ่เอาลูกมัน
โอ้ เอาแล้วซื้อเอาลูกมันเนาะแม่มันขายให้เวียด เวียดเพิ่นบ่เอาตัวน้อยไปพี่น้อง เพิ่นซื้อลูกครับได้หยังมาละมื้อนี้
บ่เป็นได้เจ้าของงามมาก
ของงามเนาะมาพี่น้องมาเบิ่งของงามพอเป็น โอ้หน้าคือไข่ปุดีแท้
ผสม
ของแท้ของแท้เลย
ลูกสาวเพชรลำโขง
ลูกสาวเพชรลำโขงโอ้เพชรลำโขงให้ลูกงามเนาะ
ครับ
หน้าบางไงพี่น้องตัวแม่บ่เนี่ย
ตัวแม่ครับตัวแม่สาว
แม่สาวอายุจักเดือนแล้ว
14-15 เดือนนี่แหละ
14-15 เดือน
สูง134
134ความสูงลูกเพชรลำโขง
ตัวนั้นลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
เท่าไหร่ราคาพุ่นตัวนี้
35,000
35,000พี่น้องนี่ เพชรลำโขงลูกสาวเพิ่น ตัวนี้เด้บัดลูกหยังตัวนี้
ตัวนี้ลูกบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดแต่ว่าเป็นตัวผู้เนาะ
ตัวผู้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
ตัวพ่อพันธุ์สูง
137บวก
137บวกเพิ่นว่าพี่น้อง
อายุ17-18นี่แหละ
พี่น้องหน้าตาเพิ่น อายุ17-18 เดือนบัดนี้ สูงร้อยเท่าไหร่ก็
137
137ความสูงลูกบิ๊กเบิร์ด
แม่น
นี่พี่น้องขอขาแข้งขา
ขาใหญ่ครับขาใหญ่ลำตัวยาว
ถ่ายใหญ่ถ่ายนั่นดีอยู่พี่น้อง ราคาหลายปานใดตัวนี้
35,000
35,000เนาะ
พอได้ส่งฟรี
อันนี้ส่งฟรีราคาต่อรองได้ของบิ๊กเบิร์ดเนาะลูกบิ๊กเบิร์ดเนาะ
เอกสารมี
เอกสารครบถ้วนเลยอันนี้เดี๋ยวบ้านนี่
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญครับ
โอ้ยตัวของแท้พี่น้องของงาม เก้าเจริญลูกเก้าเจริญได้จักเดือนแล้วนี่
ตอนนี้ได้9 เดือน
ได้9 เดือนแล้วตัวแม่คือกันพี่น้อง ลูกสาวเก้า
ข้อตั้งข้อตั้งเพิ่นเนี่ย
โอ้ยจะตัวเมือง
พ่อให้แค่บาท
ลู
คือมาเพิ่นนะ
กสาวเก่าเจริญราคาเปิดไว้เท่าไหร่แม่นี่
ผมห้องไว้คู่กันครับลูกสร้างอุดร
โอ้ คู่กับสาวอุดรเนาะ
49,000
นี่พี่น้องลูกเก้าเจริญ
ตัวนี้ลูกเก่าเจริญตัวนี้ลูกสร้างอุดร
อันนี้ลูกสร้างอุดรคู่นี่49
แม่น
นี่สำหรับควายงามควายสายพันธุ์พัฒนาพี่น้อง
ครับวันนี้ร้อย
อัน ลูกสร้างอุดร
สูง 127 28
127จักเดือนแล้วตัวนี้
วันนี้11 เดือนเนี่ย
11 เดือนเพิ่นว่า คู่นี่เนาะคู่นี่
ครับคู่นี้49,000
49,000เด้อพี่น้องเด้อสองตัว
ครับต่อได้
พอพันดีอย่างนี้
ชื่อกล้วยน้ำมือนี่แถมมีโต้ดวงหนึ่ง
แถมพาอีตัวตัวหนึ่งเนาะ
นั่นมันมีโต้นะ
ของพ่อบักเบนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจเบอร์มา
081
081
896
896
6893
6893พี่น้องผู้ใดซื้อควายน้ำเพิ่นแถมอันนี้พี่น้องนี่
ครับ ออกเป็นกล้วยงามครับ นั่นมีโต้นี่โต้เอาไปเพิ่นเบิ่งนะ
เพิ่นยางดีของแท้เนาะ
ของแท้ด้วยนะ
นี่พี่น้องเพิ่นสิแถมผ้ามีอีโต้พร้อมฟักพี่น้องนี่
แถมเลย
แต่มันขายเท่าไหร่ก็นี่
500ครับ
ขายอันละ500เนาะ
แม่น
อันซื้อนี่แถมให้ฟรีหนึ่งดวงพี่หนึ่งดามพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาหาพ่อบอกเป็นพี่น้องควายงามมาสวยว่าไรพี่น้องเวียดนามเสือเบิดเหรอ เวียดนาม เสือเบิดเหรอพี่น้อง มาทางพี่ทางพี่ ขายแล้วบ่ฮ้อนปีนี่
32
แม่เดียวนี่บ่รู้ลูกน้ำ แม่กับลูก เอาลูกบักเถิกตัวเนาะ แม่ลูกห้องว่า32,000ลูกก็แม่เกือบซ้ำกันละ ลูกแรกมันหรือลูกสองแล้วนี่ ลูกสามเนาะ ราคา32,000ราคาขายหรือราคาห้อง ห้องไว้เนาะ ยังต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
เลยกับมันไงเรา
ของ บ่แม่กับมันเหรอ
ไก่ออกเลย
เพิ่นว่าแม่ใกล้สอกแล้วว่าซั่น32,000ต่อเอาพี่น้องของห้อยปี เบอร์เขาเบอร์ไหนล่ะ
098
098
108
108
4701
4701เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาพี่น้องนี่ นี่ตรงฟรีเพิ่นว่าฟรีพร้อม50 โลหันได้ราคาพี่น้อง เขามารับซื้อคือเก่าพี่น้องตลาดอัน โคกเจริญสว่าง มื้อนี้มาสองพ่วง แต่ว่าควายก็หลายคือเก่าพี่น้องมาหลายคือเก่า เวียดนามก็ซื้อคือเก่าพี่น้อง อันมาสายบ่ทันนี่เวียดนามซื้อวัดก่อนเด้ ฟังนั้นเป็นพิษณุโลกพี่น้องกำลังขึ้นอยู่ ห้อยพิษณุโลกเพิ่นว่ามาทางนี้ มาเอาทุกนัด เพิ่นว่าให้ราคาดีกว่าเวียดว่าซั่นว่างวดก่อนน่ะแม่นอยู่บ่ห้อย ราคาดีกว่าเวียดอยู่บ่หรือซ้ำกัน สูสี
คนละร้อยเพิ่นซื้อ
โอ้ซื้อคนละอย่างเนาะ ซื้อคนละแบบละแบบเวียดซื้อใหญ่ ให้ซื้อน้อยบ่ นี่พี่น้อง
200แม่โอ้ย บ่
ฮะ
สุวรรณคูหา
สุวรรณคูหาเนาะโอ้เอาไส้ใดเฮา
เอาไส้นี่แหละ
เอาไส้น้อยเฮ้ไปเคียงเนื้อบ่
บ่
เพื่อไปขายโอ้ไปส่ง
ขายกันล่ะ
แต่ว่าเล่นร้อยนี่เนาะบ่แม่นร้อยใหญ่คือเวียดเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องมาหลายเด้พี่น้องทั้งพิษณุโลกก็มา สุวรรณคูหาก็มาพี่น้องแต่ว่าซื้อคนละใส่กับเวียด ซื้อแข่งกันกับเวียดพี่น้อง
เอาบ่ไปรอมาใส่
เอาแต่คนน้อยอย่างเดียว โอ้รับแบบตัวน้อยๆพี่น้องขั้นนี้มาแต่ใส่อันนี้ อยู่ส่วนหัวคือกันเนาะแต่ว่าเอาน้อยๆ โอ้คนละขนาดพี่น้องบ่แม่นเอาขนาดเดียวกันเด้ ในเวียดนามซื้อไว้พี่น้องแม่นเบิ่งของเวียดนาม ตลาดอัน นัดโคกระบือทั้งอันโคกเจริญอำเภอสว่างนี่ อันมาหลายพี่น้องมาหลายทั้งเวียดนามแน่พิษณุโลกแน่สุวรรณคูหาแน่มาพี่น้อง ผู้ใดมีงัวมีควายเขามาขายด้วยพี่น้องเด้อผู้มารับซื้อหลายเด้ ราคาก็คุยกันเอาพี่น้องราคาตลาดเท่านี้ล่ะ
ใช่แน่นี่ครับพี่
เอาไปใส่แล้วนี่
เหี่ยวขึ้นรถพอดีแม่14แม่นี่แม่
บ่10เนี่ย
แม่ลูกผู้นี้นี่
แม่ลูกบ่
แม่ จะอายบ่
บ่ 14,000นี่บ่อายให้ยังของเฮาเอามาขายบ่ได้ลักมา เนาะ ซื้อมา 8,000 นึงขาย14กำไรมีตั้งหลายเนาะ
8,000 นึง
โอ้
อายเอา
อยากอายขายเอาไปติ อันนี้มาทางไทยได้ย่ายนี่ มาแต่ใส่
มาแต่พิษณุโลก
โอ้พิษณุโลกเนาะโอ้มาหลายคันพี่น้องพิษณุโลก
ไปน้ำแดงเอาไปแม่ห้อยรุ่นเก่าอยู่พิษณุโลก
เนาะ บ่ถามตีเพิ่นก็บอกที่ต้นตัวถามเพิ่นตี นี่พี่น้องพิษณุโลกใส่
14ขายมัน17
บ่14ขาย17มาตี โอ้พี่น้อง
ขายคน17นี่ก็ได้
พิษณุโลกก็เอาดีพี่น้อง ทั้งสวนทั้งคู่หากันมาพิษณุโลก 3-4 ขั้นแม่นเบิดพี่น้องแถวนี้ ฟังเลยมันเวียด นี่แหละพี่น้อง ซื้อแข่งกันกับเวียดเนาะ <laughs> ว่าหลายควายหลายพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายอยากซื้อควายราคา บ่แพงก็มาเด้อพี่น้องเด้อทั้งตลาดโคกเจริญ มาบ่ผิดหวังพี่น้องมาเอาโลด มีราคาพอซื้อพอขายกันอยู่ นี่เพิ่งมาทั้งเงินในห่างมาหลาย ห้อยหลายห่างอยู่พี่น้องพี่ เวียดนามพี่น้องทางนี้เวียดนามอันนี้มาจากพิษณุโลก นี่พี่น้องพิษณุโลกอันนี้สุวรรณคูหาพี่น้อง นี่ ควายพี่ลึกแล้วพี่น้อง บางคนเขาเจ้าเขามาซื้อหลายเจ้ามันก็เลยได้ขาย ผู้เอามาก็ได้ขาย บ่ได้เอาเมื่อเขาแต่ว่าเอามาหอดพี่ มันบ่ขายแพงบ่ได้เอาเมื่อเนาะ ขายถือได้ขายพี่น้องเพราะว่ามีคนมารับซื้อหลายพี่น้อง ทั้งเวียดนามพิษณุโลกสุวรรณคูหา มีของมาขายเขาเจ้าบ่พี่น้องเอามาโลด
ไอ้ว่าอันว่า12 12ให้ฮอด13โลด
แกมาเลยพี่น้อง มีแต่ในห่างมารับซื้อ ผู้ใดมีงัวมีควายแล้วเอาเขามา
เอาเมื่อ
ตลาดควายช่วงนี้กำลังนะพี่น้องกำลังขายดีแต่ว่าราคาบ่ดีปานใดเด้อ เพราะว่าคนมาซื้อนี่หลายพี่น้องหลายห่างหลายเจ้าอยู่พุ่นเห็นบ่ ควาย เอามาโลดแต่ว่าหันขายแพงบ่ได้ขายได้พี่น้อง หันขายถูกเลย ขายจนเกลี้ยงพุ่นแหล้วแต่ว่าหันมาซื้อควายไปเลี้ยงอย่ามาซ่าเด้พี่น้อง เนาะ สายเลี้ยงเนาะ
สามตัวนี่นะ
สามตัว
25นี่
สามตัวนี่นะ
25,000
นี่พี่น้องสามตัว25,000
ห้อง
เนาะห้องไว้ซื่อๆได้เนาะราคายังสิลดได้อีก นี่พี่น้อง สามตัว25เพิ่นว่า ราคาห้องไว้ยังต่อรองได้ผู้ใดสนใจได้ควายเลี้ยงนะโทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์หยังล่ะ
084
084
10
10
50
50
912
912พี่น้องผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ สามตัวเพิ่นห้องไว้25ต่อเอาพี่น้องครับสวัสดีครับ เป็นควายเถิกเนาะ
แม่นครับ
ควายเถิกพี่น้อง ขายไปได้ราคาเพิ่น
ห้องไว้27
27,000เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง บักเถิกมาจักตัวละเมื่อนี่
มาสองครับ
ขายแล้วเหลือตัวเดียวนี่บ่โอ้นี่พี่น้อง เป็นว่าราคา27,000ราคาห้องต่อได้เนาะ
ครับผม
ห้อยหยังเนาะ
ห้อยหนึ่งครับ
ห้อยหนึ่งเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
097ครับ
097
098
098
6103
6103พี่น้องผู้ใดอยากการจะได้ควายพี่น้องควายเถิกควายเนื้อพี่น้อง โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อมาสอบถามมาต่อรองเอา เป็นสุดสามเนาะ สุดสามพี่น้องของห่างหวีว่าซั่นตั้งห่างหวีแล้วอยู่ไสโอ้แล้วมันราขายแล้วว่าตัวนั้นคือโคนสีแล้ว ไปเวียดแล้วเลี้ยแต่แม่ลูกนี่เนาะ แม่บักใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเจ้าของมันคือบ่อยู่บัดนี้บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องนะ เวียดทุ่มซื้ออยู่เขาซื้อเอาละเวียดนามซื้อเอาละ โคนสีบันซื้อแล้วจวด นาน ซื้ออะไรควายแล้วอุ้มมาไปพร้อมบัน <laughs> เอาคนไปพร้อมไปเวียดนามเหมือนคนนั้น <laughs> เนี่ย พระเจ้าซื้อเอาแล้วพี่น้อง อย่าสาเด้สาบ่ท่านเวียดเด้พี่น้องเวียดซื้อเอาเพิ่นก่อนเด้ แม่ลูก
ซื้อจากบ้านเลย
จักบาทแล้วนี่
ฮะ
22,500ว่าซั่น แม่ลูกหวยมันแม่นบ่ แม่นางเนี่ยบ่8,000น่ะ
ครับ
โอ้แม่สาวบ่
แม่สาวน่ะน้องเพิ่น
สูงจงเดิงดีเนาะ
ครับ
แม่สาวในราคาเท่าไหร่ก่อนนี่
อยากได้18,500ครับ
โอ้18,500 อันนี้น้องเพิ่น
ครับ นี่น้องเพิ่น
อันนี้แม่เพิ่นบ่นั่น
นั่นแม่เพิ่น
โอ้ น้องนี่จักบาทน้องวันนี้
สุดเดียว47นะครับนี่สามตัว
โอ้สามตัวนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องแม่เบิดบ่
แม่นครับ
แม่เบิดสุดตัวพี่น้อง
ผู้เบิดผู้เบิด
บ่
บ่แม่แม่เบิด
เพิ่นว่า47บ่
ครับ
สามตัวนี่
ครับ
ราคาห้องไว้
ราคาห้องไว้ต่อได้เล็ก
ยังต่อได้เล็กน้อยเพิ่นว่า นี่แม่มันพี่น้อง เป็นลูกแม่เดียวกันนี่เนาะ
ลูกแม่เดียวกัน
สุด3 47,000เพิ่นว่า ราคาห้องไว้ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยโลดดงเย็นเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
098
098
440
440
0821
0821เด้อพี่น้องเด้อ
ดูเลยตั้ง
ควายเนาะสมไปเลย
ว่าห้องมีดวงนึงนะ
แม่นางลูกหยังนี่ลูกบ้านเฮาเนี่ยเนาะ ลูกบ้านเฮาพี่น้อง ลูก บ่กลางบ่ม <laughs> บ่มกลางทงมันว่าเป็นแม่นางสูงเท่าไหร่ความสูง เนาะ103ฮอดบ่120 125 26เนาะ ราคานั้น25,000เพิ่นว่าราคานี่ต่อรองได้เบิดเมื่อเพิ่นว่าส่งพร้อมเนาะ
ส่งพร้อม
ส่งพร้อมพี่น้องกกหางหางกันยาวดีเลยพี่น้อง ราคา25,000ของพ่อเน่าด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
064
064
4283
4283
100
100พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาพ่อเน่าห้อยเน่าพี่น้อง ราคามาต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อไปเนาะเอาไปเลี้ยงคือเก่าเนาะ เขาซื้อมาหลายไปเลยนี่
13,000
สองตัวนี่บ่
ตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวลูกยังอันนี้
เขาไม่ได้เอาใบรอดนะครับ
โอ้บ่มีใบมีหลอดเนาะ
ตัวมันเหรอ
โอ้เบิ่งตัวเบิ่งชิงมันดีก็เอาเลยเนาะ 13,000ตัวนี้ได้ซื้อบ่
มันจะได้8,000
โอ้บ่เอาหรือเอาตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียว
โอ้งามอยู่เนาะ เอาซื้อไปเลี้ยงคือบ่เบิ่งอันนั้นเพิ่นน้ำมาพอกเป็นตัวน้อยคู่เลย
ต้นทองสูง
โอ้ราคาสูงมันห้องสูงซื้อบ่แม่นบ่ ลองต่อเบิ่งล่ะไป ลองต่อเบิ่งไหมราคาเพิ่นห้องสูงซื้อเด้
ต้นทอง25
บ่ อันนี้ 13,000เอาไปตะเลี้ยงนี่เนาะ โตนผู้ดีอยู่ มีโพดมีหยังอยู่
ตรงนี้มันว่าจะได้สายเป็นไปเลี้ยงอยู่บ่
จะเลี้ยงนี่จะเลี้ยง จะเลี้ยงอยู่
ทานไปทุกอาทิตย์แต่พูดถึงอันนี้คนเพิ่นมาเอาไปเต้ากับขาย
โอ้เขาเอาไปเลี้ยงไว้แล้วมีคนอยากแบ่ง
ให้น้องอะนะ
โอ้มีคนมาแบ่งกับแบ่งให้เนาะ นี่พี่น้อง
500
โอ้ ก็พอซื้อเลี้ยงไปทิมไว้อยู่บักเถิกน้อยตัวเถิกน้อยตัวนี้นะ ต้อยเถิกน้อยพี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงไว้ไอ้อันนี้พวกงัวพวกควายขายดีพี่น้องขายดีขายเกลี้ยงแต่ว่าราคาก็บ่ดีปานใดแต่ว่ามันมีคนมาซื้อตัวละพี่น้อง มีทั้งห้อยเวียดนามห้อยพิษณุโลกแล้วก็ห้อยทั้งสุวรรณคูหา มือใหญ่ๆเขาเจ้าเขามาซื้อแต่ว่าเวียดนามเป็นซื้อหลายพร้อมพี่น้อง แล้วก็ซื้อคนละไส้ผู้หนึงซื้อไส้ใหญ่ผู้หนึงซื้อไส้กลางผู้หนึงอีกซื้อไส้บิ๊กๆไส้น้อยๆไส้จิ๋วๆก็มี ผู้ใดมีงัวมีควายแล้วเขามาขายพี่น้องได้ขายอยู่ แต่ว่าจะขายแพงขายแพงบ่ได้ขายเด้ คันขายราคาตลาดนั้นขายเกลี้ยงพี่น้องขายดีขายดี เวียดนาม รถพ่วงสองคันพี่น้องมาซื้ออยู่ทางตลาดโคกเจริญ นี่กำลังลำเลียงขึ้นอยู่ ควายเต็มกล่องเลยพี่น้อง แม่ลูกหลายไม่ได้ราคาตัวนี้
8,000
8,000 ซื่อๆนี่18 โอ้18
ตัวบักเดียวรถ
เนาะ
ใส่บ้านเลยใส่บ้าน
เป็นว่า18ทั้งงานห้อยอันนั้นจีน่ะจักบาทสองตัวนั่น
อะไรก็
จักบาทสองตัวนั่น
30,000 กว่าครับ
โอ้30,000 นี่พี่น้องไปเวียดนามพี่น้อง
ครับ
แม่นี่เดี๋ยวใส่แม่อ้วนเจ้าบาทอยู่นี่
ผู้ใดผู้ของผู้ใดยศ
ยศยศ
ยศที่ลงตัวนี้
โอ้นี่พี่น้อง
หามันลง
หอยเวียดนามกำลังลำเลียงขึ้นรถอยู่
ครับครับครับ
ซอยเราเนี่ยเราเจ้าผู้เดียวคนเจ้าของควายเราขึ้นซอย ทางคนกับของเวียดนามเพื่อกันพี่น้อง สองคัน
มัดไว้ให้นี่ละ
เนาะ
มัดไว้ก้นนี่ละ
คนจัดบ่หลายคน
แมนแมน
เนาะ เจ้าของควายแล้วจัดซอย
เพื่อนมันลงมาคอผูกไว้
นี่พี่น้อง กำลังลำเลียงขึ้นรถบกดอน
เนี่ยอยู่แล้วล่ะ
หอยเจ๊ไปยังไงราคา ช่วงนี้
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าบ่ยังบ่ขึ้นบ่ลง แต่ว่าได้ขายดี
ครับ
มีคนมาซื้อหลายเนาะ
10,000ก็ซื้อให้อ้วนอยู่นี่
นี่บ่ ตัวนี้บ่
ครับได้อยู่บ่
ก็บ่ขายแล้วตกมือเพิ่นแล้ว
งาน
บ่ขายเด้อันช่วงนี้คนไทยนั่นถืออยู่
เท่าไหร่ขาย
แต่ตกมือเวียดแล้วมันแพงบ่ขาย เพิ่นซื้อมา10,000มันก็จะขาย 13,000พุ่นแล้วเขาไล่ 3,000 เขาเจ้าซื้อได้แล้วก็แพงได้เป็นของเขาเจ้า นี่พี่น้อง
สอนเขาเจ้า ค่าผ่านทาง
ตัวเขาใด
33,500
ตัวละต่อตัวนี่บ่เจ้าไปฮู้มาแต่ไสข้อมูล
โอ้ยเขาก็ไปส่งอยู่เนาะ
เจ้าก็ไปส่งเวียดคือกันบ่
เขาก็ไปส่งชายแดนเขาตัวละ
โอ้ชายแดนค่าเสียให้ไผนี่ เสียให้ด่าน
ศุลกากรทั้งหมด
โอ้ตัวละ 3,500 มันแม่นอยู่บ่
แต่ว่ากันงวน
เขาก็ว่าตัวละ 500นึงซั่น
แต่ว่ากันตัวละ 2-3,000 เขาขายถิ่นลูกกล้วย
มันตลาดตัว
เนาะมันเขาว่าตัวละ 500
ปศุสัตว์เอาตัวละ 500
เออนั่นนี่
ไทย 500ด่านเวียดนาม 500ด่าน
นั่นดิ
500
นั่นมันสามด่านมันก็เลยเป็น 1,500
เออ 1,500 บ่
ด่านถ้าสามถ้าเจ้าว่าด่านละ 500
ด่านละ 500พวกหมอ
เออแม่นอยู่ดอกนี่พี่น้อง
มันจะใส่คือว่า 3,000
เจ้าไปฮู้
3,000 ค่าหัวคิวเขา
ค่าหัวคิวอีกต่างหาก แต่ว่าทางนั้นเพิ่นเอาด่านนั้นด่านตัวละ 500นี่พี่น้อง
ลากไปเนี่ยเขาเอาค่าหัวคิว
ค่าลาก
ค่าลากอีกเออแม่นแล้วมันเนาะค่ารถเขาเจ้าเนาะมันค่าใช้จ่ายหลายอย่างถึงค่าลากถึงค่าลากค่าด่าน
สรุปแล้ว
เนาะ
เซ็ต 3,500 ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นเบ็ดเสร็จฮอดบ้านเขาเจ้านั่น
ค่าใช้จ่ายตัวละหมื่น
นี่พี่น้อง เขาเจ้าก็มารับซื้ออยู่ทางประเทศไทยเฮานี่ แต่ว่าก็ได้หลายเด้ควายหลายพี่น้องควายหลาย
เอาไปเที่ยวละลายตัว
เพราะว่าก็มันต้องซื้อราคาบ่แพงปานใดดอกราคาตลาด แต่ว่าค่าใช้จ่ายเขาเจ้ามันผัดหลายพี่น้องถึงค่าด่านค่าลากค่าหยังอีกมันก็เลยราคามันก็เลยไปฮอดเขาเจ้ามันแพง จักบาทเพิ่นซื้อจักบาทละซ้ำ
72,000พอขายแล้ว
70,000
ขาดแสน 20,000 กว่าบาท
บ่ 72,000 ไปเวียดนามเนาะ พี่น้อง บอกยังไงได้กินมันบอก 300,000 พอแล้วเนาะ พอพันพุ่นเลย เวียดนามซื้อเอาละพี่น้อง คุณฟังคุณเขาตั้งกำลังเสียวขึ้นรถอยู่ เพิ่นก็ตั้งจ่ายเงินกันพี่น้องซื้อแล้วก็มาเข้าคิวเอาเงินทั้งพี่
เขาคือปีท้ายหรือบ่
โอ้
เอาใส่อีก 4-5 ตัวก่อนเดี๋ยวเอาลูกมาใส่คุณพี่
โอ้พญาตไปเอาลูกมัน ผมว่ามาขึ้นแล้วมันไปเอาลูกมัน นี่เขาก็ล่อขึ้นนี่พี่น้อง ตลาดโคกเจริญ นี่พี่น้อง อำเภอสว่าง พวกนี้ก็ในหอยในห่างเขาหลายพี่น้อง มีทั้งเวียดนามมีทั้งพิษณุโลก ทั้ง ยังหลายหลายอยู่ด้วยพี่น้อง สุวรรณคูหาโอ้ยังหลายเลยเนาะ
เขาเจ้าคือคนไปกระโดดกระเดีย
คนไปกระสร้างมันอยู่ในป่าในดอนผมว่าควายเนาะ บ่ได้เบิด
มันสิบ่เบิด
บ่เบิดบ่เบิดยังหลายอยู่
เบิดได้เลยครับ
เนาะ
มีมา10 กว่าปี
เขาเจ้าคนมานี่ก็10 ปียังไม่เห็นเบิดเที่ยอยู่เขาเป็นผู้ผลิตเนาะ เป็นผู้ผลิต
ปีนี้มันจักตู่
เนาะมันบ่ได้
คนไปแต่ละมื้อ
มันหลายเจ้า
จักเท่าใดคันเว้ย
เขาเจ้าคนมานี่10 กว่าปีแล้วยังบ่เบิดอยู่ ยังสิมีอีกอยู่มาอีกเรื่อยๆพี่น้อง นี่เขาเจ้ากำลังขนขึ้นรถ กำลังลำเลียงขึ้นมาพี่น้อง หอยเวียดนามมารับซื้อ สุวรรณคูหาก็มาพี่น้องพิษณุโลกก็มา ทั้งอัน เวียดนามก็มาหลายๆหอยหลายๆอันนายห่างมารับซื้ออยู่ทั้งอัน ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่าง ผู้ใดมีงัวมีควายเอาเขามาขายพี่น้อง ขายดีอยู่พี่น้องขายดีอยู่แต่ราคานี่ก็ แล้วแต่คุยกันเด้อพี่น้องเด้อ
แพงขายถูก
คือแพงห้องคือขายแพงเอา ตรงนี้หน่อยฮอดหมื่นบ่ล่ะ
จักก็ค่อยฟาร์มตัว
เขาบอกฟาร์มฮอดหมื่นนี่บ่ฟาร์ม
บ่ฮอด
ฮอดแล้วเนาะ ตัวน้อยก็เอาบ่เดี๋ยวนี้
เอา
เอา น้อยก็เอาเนาะ ใส่น้อยเพิ่นก็เอาได้พี่น้องนี่แต่เขาแต่ว่าอ้วน ถามห้อยปามด้วยจักบาท ต้องปามด้วย ตัวน้อยก็เอานี่รุ่นน้อยๆนี่แต่ว่าอ้วนได้ยังซื้อจักบาทละปามนี่
แม่ลูกครับ
ตัวลูกบ่นี่ โอ้เป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูก
โอ้จักบาท
23ครับ
ป้าเท่าสามบ่บักใหญ่นั่น
แม่น
แม่ลูกเว้ย
กูรู้มันปีไหน
เท่าสามเพิ่นว่า
ลูกมันบ่ขายว่า
ลุกทุน500ไหม
ฮะ
ลุกทุน500
ลูกทุน ห่วยลูกบัวเด้ลูกบัวอะไรบ่ไหวเด้
มันบ่ขายว่า6,000
ลูกบ่นั่นบ่โอ้ยเจ้าบ่ขายแล้วเนาะ
ลูกว่าจะขาย10,000ไปแล้วเนี่ย
เนาะแยกหมื่นพุ่นแล้ว
ซื้อน้ำเลียดนี่นะ
เฮียฮะเจ